สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็มาเบิ่งเนาะ เลาะห้าง M เอ็ม บี เค นะครับท่านผู้ชมนี่ของเยอะมากนะครับนะ มีอะไรขายพวก ของประดับนะครับนะท่านผู้ชมนะเยอะมากๆนะครับ ว้าวขายน้ำหอมนะท่านผู้ชม เยอะมากเลยนะ ที่นี่นะครับผมนะ ไปเดินกันเลยครับผม แล้วนี่ขายร้านทองเด้อพี่น้อง ไปก่อนนะครับ โอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชมนะ ว้าวมีแต่ร้านทองทั้งนั้นนะครับ โซนนี้ขาย เพชรนะร้านกับข้าวนะครับผม นี่ก็โซนนี้ขายร้านทองนะ โอ้โหเยอะมากเลยนะ เลาะห้างครั้งแรกนะครับเนาะคนเยอะมากๆครับผม ตอนนี้ก็ มารับชมนำกันนะครับ นี่ นี่นะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม นี่นะ อยู่ในห้างไม่ธรรมดานะครับเนาะ ของทางรัฐนะครับผมสวย สวยงามอลังการเลยนะท่านผู้ชมนี่ โอ้ ว้าวพี่น้อง ตอนนี้กำลังลงบันไดนะครับผมนะ จะเข้าห้าง เอ็ม สยามสแควร์นะท่านผู้ชม นี่นะครับผมเข้าห้างสแควร์นะ ว้าวเลยนะครับผมคนเยอะมากนะครับ นี่นะครับผม โอ้คนเยอะมากเลยครับ นี่แหละมาเลยครับมา เยอะสุดยอดเลยครับ อ่านี่แหละพี่น้อง สยามสแควร์นะเข้าไปเลยครับท่านผู้ชม ว้าว นี่นะครับนะ
นี่
สยามสแควร์
ห้างสยามสแครป
สยามสแควร์เป็นเป็นกระจกไงดูดิ
สยามสแครป
เห็นไหม ดู
ห้างสยามสแครป
เอ่อสแครปสแครป
ครับ
แมน อ่า
จัดไป
นี่นะครับท่านผู้ชมกำลังขึ้นไปเด้อพี่น้องครับผม ว้าวพี่น้องครับ ทางสูงมากเลยนะ นี่ ให้ดูเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับผมนะ เห็นแต่กระจกทั้งนั้นนะครับนะ อ่า ชั้นสามก็มีชั้นสองก็มีร้านอาหารนะครับนะชั้นสาม
ขึ้นไปมันเจ็ดนั่นนะพ่อ
ครับผมก็ มีร้านอาหารนะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงครับบาบูไทยเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นยังไงครับ มาเที่ยวห้างสแครป
ตื่นเต้นหลายพี่น้อง
ตอนแรกก็เข้าจาก เอ็ม บี เค นะครับผมนะก็
ตื่นเต้นหลายครับตื่นเต้น
มา ตอนนี้ตื่นเต้นหลายนะเดินเดินไปทั้งวันนะครับผม
อืมตื่นเต้นแห้ง
สุดยอดเลยนะนี่แหละ
เอาอย่างคือบ่ถูก
ห้างสแครปนะครับผมท่านผู้ชม
ตื่นเต้นตื่นเต้น เป็นความเจริญของเมืองไทยนะพี่น้อง
สุดยอด นี่นะครับผม
ตื่นเต้นหลายครับตื่นเต้น
ว่า อันนี้คือ สยามสแควร์คือติดกับสนามกีฬา แห่งชาตินี่นะ ที่เรามานะ จะไปถูกอยู่นะ ไปรับชมกันเลยครับ
ว่าไม่มีนะ
นี่นะใช่ใช่เห็นไหม
นี่เดินอยู่นี่
อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่แหละสยามสแควร์นะ
ใกล้
ยังมีอีกข้างบนนะ <laughs> ยังมีอีกนะ
ยากทำ
ก็มากับ นี่ มากับบาบูไทยนะครับนะ อ้าวตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผม
ก็กับช่องบาวผู้ไทยคือเก่าพี่น้องเนาะ
นี่ลานด่างเลยพี่น้องนี่ว้าว
นี่กับบาวผู้ไทยมา อยู่ที่ สยาม สยาม
สวยอลังการเลยครับท่านผู้ชมพี่น้องเอ้ย สยามสแควร์นะครับนะ สวยมากๆพี่น้องเอ้ยโอ้โห นี่นะครับผมนะ นี่ด้านบนเด้อพี่น้อง ชมกันเลยครับ อันนี้อยู่ชั้นที่ห้านะครับท่านผู้ชมนะ เอ่อดู ตอนนี้กำลังขึ้นนะครับนะ ขึ้นบันไดเลื่อนอยู่นะ อยู่ชั้นที่หกนะครับท่านผู้ชม ไปกับบาร์บีเตอร์คือเก่าเด้อพี่น้องครับผม นี่นะครับนะ ที่พาบ่าวผู้ไทย ไป บ่าวมิกไปเบิ่งไงเนาะบรรยากาศอยู่ดาดฟ้าของ อันนี้นะครับผม
ไม่เอา
ไปเลยครับ ตื่นเต้นไหมครับ เต้นให้หน่อย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
อ๋อ
ไปโทรศัพท์
นี่ นี่นะครับผมนะ อ๋อ พี่น้อง นี่นะครับผม โอ้โห สวยมากๆเลยครับท่านผู้ชม
เมืองนี่แห่งใกล้เลย
นี่นะครับผมนะ
แห่งใกล้เลย
นี่นะครับผมนะ ว้าว เป็นกระจกไง
อ๋อ อ๋อนี่ใกล้ๆเลยนะครับผมเนาะ
เออ นี่แหละครับผม
ผู้ไทยสัมผัสใกล้ๆเลยพี่น้องกระจกนะพี่น้องเนาะ
กระจกไง
เป็นกระจกนะครับผมเนาะ
เป็นกระจกนะครับนะ
เป็นกระจกแก้วนะครับผมนะ
นี่นะครับผม
เบิ่งพี่น้อง ว่า
นี่นะครับผมนะ ก็ ยอดเลยครับ สวัสดีนะครับ นี่ก็มาชมนะพี่น้องเนาะ โอ้โห พี่น้องครับผม บ่าวอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่นะครับผมเนาะ ก็มารับชมรอบๆเลยนะครับผม โซนนี้ โซนนี้เป็นร้านอาหารนะ ว้าว สวยมากๆนะครับผม กลางคืนวิวสวยมากนะครับ อ๋อ นี่อยู่ สถานีสยามเนอะท่านผู้ชม อืม โอ้ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ รับชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
นี่สวยมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจด้วยนะครับผม นี่เป็นตึกใบหยกเด้อนี่ นี่นะครับผม ตึกใบหยกนะครับเนาะ เลยครับ บ๊ายบายครับผม